เอา สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับมาติดตาม หกล้อคนข้าวพ่อใหญ่แพงกันต่อ โอ้โห ยังไม่ขึ้นครับเดี๋ยวไปถามดูคนขับหน่อย เมื่อคืนนอนเฝ้าอยู่นี่หรือเปล่า นี่เป็นลูกรังที่ผมเอามาถมนะครับ เปี้ยเลย ว้าย เอารถไถมาสองคันเลยงานนี้มันแน่นอนโอ้โห อู้ ตัวนี้ เอ็ม เก้าสิบห้า ครับ จอห์นเดียเท่าไหร่จอห์นเดียอู้ จอห์นเดียกี่แรง เก้าสิบ เก้าสิบบวกเก้าสิบเป็นร้อยแปดสิบแรงแล้วตอนนี้ ร้อยแปดสิบแรง มาลากร้อยเก้าสิบห้าแรงครับ ขึ้นไหมคิดว่าขึ้นไหม ผมว่าไม่ขึ้นหรอก
ถ่ายเข้า
ฮะ
เบียร์ลังหนึ่งพี่ติน
ฮะ
เบียร์ลังหนึ่ง
ผมว่าไม่ขึ้นหรอก
เออ
ยังไงก็ต้องเอาแมคโครมาดึง ไปจะไหน โอ้น้ำท่านอาบแล้วป่ะนี่
บุเร็วนอนอยู่นี่เนาะ
เออ
อยากให้นอนนี่รีว่ารถเลยเพราะว่าถ้าขับคันใดเปิดแรกปุ๊บต้องได้นอนทงตลอดเลย
ลากคันเดียวหรือสองต่อสองเลยป่ะ
ครับ
อู้ต่อสองคันเลย
ได้ ฝีมือมันไม่ค่อยเป็น
ตา
นะ
ตาขับคันข้างหน้าป่ะ
อ่า
โอ้ พร้อมกันไหมเนี่ย
พร้อมไม่พร้อมไม่รู้ข้างหน้าต้องดิ้นก่อนแหละ
นี่สู้
ระยะข้างหลังฝั่งนู้นขุดแล้วบอก นู่นคันนั้นอีกคันหนึ่งแล้วนั่น
ขุดแล้วพี่เตรียมไว้หมดแล้วเตรียมรอแต่กระสอบทรายตู้
จม เดี๋ยวมาดู
รอกระสอบทรายมายัด
มาดูสถานการณ์ทางนี้ก่อน
ทีนี้เขาไม่ยัดหรอกกระสอบทราย
เอาข้าวออกแล้วครับ โอ้เหลือแค่นี้เองนี่ ดูที่เขายัดไม้ เขาว่ายัดไม้ทางนี้ อู้ เอาแม่แรงยันอย่างนี้เลยเหรอ
ยันไว้เฉยๆกัน
อู้
เผื่อนอนดิ้น
สุดยอดเลยดูครับดูดู ดูความพยายามของคนขับ มาเดี๋ยวรอชมเลยขึ้นไม่ขึ้นนะ เอาข้าวออกหมดแล้วครับ โอ้ฝั่งนู้นก็จมครับนู่น เรียบร้อยเลย
ชื่อ แม่มันนะ
เบิร์ด
หน่วยชื่อกลาน
ได้จับ
ลงลงยังยังไม่ลง
ยังครับ เพิ่งจะไล่รถมาถึงเมื่อกี้ครับ
ฮะ
เพิ่งจะไล่รถมาจากสายสี่เมื่อกี้
ไล่รถไหน
เนี่ยคันเขียวนี่
รถไถนะ
อะไรนู่น
อู้
โอ้แต่อย่าหาแต่แนวเปื้อนขี้ตมอีกแล้ว
มันจะมันใช้ดินทรายไปมันก็มาเคลียร์แบบนี้เลย
ขอเดิน
นอนเฝ้าคนเดียวเมื่อคืนน่ะ
ครับ
เราคนเดียวใครมาดึงหัวจน
ปล่อยให้นอนคนเดียวแล้วทำรถจมคนเดียวเนาะ
ตัดไม้ทำอะไรน่ะนะ ฮะ
นะครับ
เอาตัดไม้ทำอะไร
จะลองเอาไว้ลองกระสอบทรายทีหนึ่ง
อู้ยไม่ต้องรอรอดึงเลย
ฮะ
ดึงรถ
กันกัน
โอ้โห
ฐานนี่
ตา
กินยืมรถหน่อย
รถอะไร
รถยับเนี่ย
ไปไหน
แล้วกระสอบทราย
เอาอยู่ไหน
ปากท่อพี่นิด
ดูต่อเลยครับ โซ่ เอาวะ เอ๊ะรอดุงเลยพอแล้ว เอากระสอบทรายมาทำอะไร
เอามาให้มัน เวลามันปีนปุ๊บให้มันกระโปงมันพ้นปุ๊บมันก็จะได้พุ่งออกไง
อืม
นี่มันก็ซุดไปเรื่อยดิ
กรองไม้เอาอะ
กูลงไม้ไงดูเหยียบลงไม้จมหมดเลย
นั่นแล้ว
ถ้ากระสอบทรายมัน กระสอบทรายมันช่วยเยอะดิ
มันต้องพร้อมกันน่ะ แต่รถนี่ไม่ต้องออกแรงมากหรอก เพราะยังไงมันก็ฟรีอยู่แล้ว รถไถต้องพร้อมกัน โอ้น่าเข้ามาเลย ขับดีๆเด้อ อย่าให้รถคันนี้ตกถนนอีกนะ
ครับ
อย่าให้รถผมตกถนนนะ
<laughs>
ไปเอากระสอบทรายครับ ก็ มาช่วยดูครับเพราะว่าขนขาวให้พ่อใหญ่เพลง ช่วยดูก่อนให้รถขึ้น โอ้โอ้
โอ้สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ
ทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ให้ไปพี่ไม่ให้ไป
เอาช็อตเด็ดก่อน
เดี๋ยวไม่ให้ไป พี่เลี้ยวเลี้ยวขวา
โอ
เลี้ยว้ซ้าย
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดเดี๋ยว
ไปหยุด เมียโทรหา
ไม่ไม่ไม่ทัน
ให้ไปทำธุระด่วน
ไม่ทันแล้ว
เร็ว เมียโทรหาให้ไปทำธุระ
ไม่ทันแล้ว
โอ
ไมโครทำไมเข้ามาไมโครดึงล่ะ
้ ฮะ
ทำไมไมโครดึง
เขามีรถไถสองคันเนาะ
โอ
เดี๋ยวไปด้วยไปด้วย
้
อู้อะไรนี่มาได้จังหวะพอดีกำลังจะดึงอยู่เนี่ย โอ้ นี่จมูกเร็วอีกแล้ว ดึงสามคันเลยพี่ ครับฟอร์ดนี่นำหน้า
โอ้
ฟอร์ดไม่ธรรมดา
พอดึงก่อนเลยบอก
เอาฟอร์ดดึงเลย ห่วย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 
แล้ว พอนี่มาทำไมนี่มาเกะกะอะไรเขานี่
กิกะอะไร มาช่วยเขาเขาเลยยืมรถไปขนสอบทรายเมื่อกี้
โอ้
เอา พร้อมยัง ไป พร้อมยังอ่ะ อู้อะไรนี่ มารอตั้งนานแล้ว
รอดู อัดไม่แรงขึ้นอีก
นี่กระสอบทรายกันหนึ่ง เอากระสอบทรายลงมาน้ำแน่ไอ้หง
เอาลงมาแล้ว
เอา
เออเนี่ยเอามา
สู้อัตโนมัติเลยครับ
รถไถมันดึงไป
อ๋อเอาเพื่อความชัวร์เลยเหรอ เพื่อความชัวร์เลย
ทุ่งปุ๋ยน่ะเอามาอยู่ตรงนี้ อันลงทางหน้านี่
เอิ้นแตะมูมาไทยเฟซนะเจ้านี่โอ้ย
อะไร บ่ได้เอิ้นเลย เขาเบิ่งก็ฮู้แล้วว่าจมอยู่หม่องใด
เออเขาขึ้นมันก็ลงคือว่าให้รถรถไถลากขึ้นอย่างเดียวเลย เอาไปแค่ สี่ดอก มันเบิ่งว่ามันหยบลงหยบลง จริงๆมันผมขึ้นแต่เช้า
เพื่อความปลอดภัยครับเอาให้ชัวร์เลยครับเอาให้ชัวร์
ก็เดินเลย โอ้พี่ถอดกันชนด้วย เอ้าสวัสดีครับ
มันบ่มีแค่ไหนบ่
โอ้
อะไรมาหวัดดีคงดีครับอะไรนี่ฮะ
ทำไม
ฮะ
รู้ข่าวเร็วเลย
ฮะ โอ้ยผมมาแต่เมื่อวานแล้วครับ
นี่ โอ้จมเต็มเมื่อวานบ่
ชมแต่เมื่อวานแล้ว
เอ้าตาสวัสดีครับ
นู่นคนขับคนนู่นเด้อ
โอ้
คนขับมา
ไหน
นู่น
หัวละละ
เออ
ไหน โอ้นี่ครับ
ไอ้
ป๋าเสน่ห์
สุดยอดเลยเนาะ
โอ้สุดจัดครับนี่โชเฟอร์ระดับ
เอา โอ้ไปไหน
ต้นๆของบ้านกรวดเลยครับนี่
มาช่วยเขา
โชเฟอร์รถไถครับ
มาช่วยเขา
ครับ ต้องมีผมรถถึงขึ้น
ไปกันไหนมาเลย
เอ้ย
ครับนี่แหละมา
คุยแล้ว
มาให้กำลังใจ
วัยรุ่นกัมพูชาเนี่ย
โอ้วัยรุ่น สวัสดีครับ โอ้
พร้อมยังพร้อมยัง
ใจเย็นครับ จมตั้งแต่เมื่อวานเลยบอก
โอ้
ของแบบนี้มันต้องพิถีพิถันหน่อย
ย่านแล้วย่านมาขึ้นแล้วเอ้ย
โอ้ยต้องเอาชัวร์
<laughs>
ขึ้นก็ขึ้นเลย ถ้าไม่ขึ้นมันจะมันจะหนักกว่าเก่า
เออ แจ๋วแจ๋ว
ตามเราต้องทุบประมาณนี้นะ เขามุ อ๋ออย่าเตี้ยเตี้ยคุยเตี้ยเลย
เองเองเอากระสอบใต้มาห้องเหรอใหม่
อู้ลงทุนเอาไม้ ประดูมาเลยน่ะ นี่ครับ
ยุบไตร
เขาต้องทำให้มันคือให้มันชัวร์ที่สุดน่ะ ให้มันชัวร์ที่สุด ถ้าเราแบบ รีบร้อน แบบรีบดึงอ่ะ ถ้าจมมันจะหนักกว่าเดิมครับ ต้องพร้อมเหมือนช่างอุ้ยเขาวินรถอย่างนั้นเลยขุดให้เรียบร้อยให้พร้อมเลย
ดินดินนั่นแหละ
เอา เดี๋ยวเราชมกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
วางใส่ขากันเฉย